เมนูมื้อนี้เสนอซุปหน่อไม้อ่อนๆค่ะพี่น้องจ้าซุปหน่อไม้เนาะค่ะเนาะกินกับผักมะเขือพวง ผักแพรวถั่วพูผักหนอก ผักชีใบเลื่อยบักแตงอ่อนๆค่ะพี่น้องจ้าไปเบิ่งวิธีทำซุปหน่อไม้อ่อนๆกันเลยจ้า สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องจ้าย่ามมาสอบแบบนี้แม่นุ่นกับพาพี่น้องเข้าครัวค่ะพี่น้องจ้าเข้าครัวเฮ็ดกับข้าวคือเก่าเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งเมนูมื้อนี้ของแม่น้องวุ้นกันเลยค่ะว่าได้อีหยังมาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องกินกันเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งนำกันเลยจ้า จ้าพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้ของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นสิซุปหน่อไม้ค่ะพี่น้องจ้าซุปหน่อไม้อ่อนๆเนาะค่ะเนาะไอ้ล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาไปอู้ใส่น้ำยานางเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะใส่น้ำยานางใส่น้ำปลาแดกใส่ผักอีตู้เรียบร้อยแล้วค่ะเครื่องปรุงของเฮาก็สิมีต้นหอมผักชีใบเลื่อยผักชีป้อมหั่นไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อส่วนนี้ก็สิเป็นพริกกระเทียมหอมแดงคั่วไว้เรียบร้อยแล้วจ้านี่ คั่วไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อเครื่องปรุงของเฮาก็สิมีรสดีชูรสข้าวคั่วน้ำปลาร้าน้ำปลาเนาะค่ะพี่น้องจ๋าไปค่ะไปลงมือเฮ็ดซุปหน่อไม้แซ่บๆนำกันเลยค่ะพี่น้องจ๋าทางนี้ก็สิเป็นผักที่สิกินกับซุปหน่อไม้เนาะค่ะเนาะไปลงมือเฮ็ดกันเลยจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้ค่ะซุปหน่อไม้ค่ะพี่น้องจ๋า จ้ามาลงมือเฮ็ดซุปหน่อไม้กันเลยเด้อค่ะพี่น้องจ้าแม่น้องวุ้นก็สิเอาพริกกระเทียมเนาะค่ะเนาะหอมแดงที่คั่วไว้เนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นใส่พริกหยวกนำเด้อค่ะเด้อจึงจังสิบ่เผ็ดคักเนาะค่ะเนาะใส่ลงไปเลยจ้า ตามด้วยเกลือนิดนึงค่ะพี่น้องจ้า ตำมะพริกให้แหลกเลยค่ะพี่น้อง ตำพริกกระเทียมหอมแดงของเฮาที่คั่วไว้ให้แหลกก่อนเด้อจ้าเด้อนี่ค่ะพี่น้องจ้าแม่น้องวุ้นก็ได้ตำพริกกระเทียมจนแหลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะเฮาก็สิใส่นี่ค่ะ ใส่อูหน่อไม้ที่เฮาอูไว้เด้อค่ะ ใส่อูหน่อไม้ลงไปเลยค่ะแม่น้องบุญสิสุกหมดเลยเด้อค่ะเด้ออูหน่อไม้ก็ฮ้อนๆอยู่ค่ะพี่น้องจ้าเบิ่งแหน่อายห่วยๆอยู่ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เต็มครกหม้อกอคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า นี่ใส่อูหน่อไม้ลงไปเรียบร้อยแล้วจ้านี่ค่ะใส่อูหน่อไม้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะอายห่วยๆอยู่พี่น้องยังบ่ทันได้เซาฮ้อนอยู่ ตามด้วยรสดีนิดนึงอย่าเพิ่งใส่หลายเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวมันสิเข้มเพราะว่าตอนแม่น้องอุ่นอูหน่อไม้แม่น้องอุ่นก็ใส่น้ำปลาแดกแล้วเนาะตามด้วยผงชูรสค่ะพี่น้องจ้า นี่ ข้าวคั่วค่ะพี่น้อง นี่หอมเลยจ้ะใส่หลายๆรสข้าวคั่วแม่น้องอุ่นมักมันหอม น้ำปลา น้ำปลานิดนึงค่ะเดี๋ยวมันสิเข้มเดี๋ยวซีมก่อนเด้อพี่น้องเพราะว่าอูหน่อไม้เฮาใส่น้ำปลาแดกแล้วดิแล้วก็หยอดน้ำปลาร้านิดนึงค่ะ นี่ ตำให้เข้ากันก็เนาะพี่น้องเนาะ ตำให้เข้ากันรอบนึงก่อนจ้ะ นี่นัวค่ะพี่น้องจ้า โอ้อายห่วยๆอยู่พี่น้อง จ้าหลังจากที่ยั่วจนเข้ากันแล้วเนาะค่ะเนาะชิมรสชาติแซ่บแล้วเฮาก็สิใส่นี่ค่ะ ต้นหอมผักชีที่เฮาหั่นไว้เนาะค่ะเนาะใส่ลงไปหมดเลยค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปหมดแบบนี้เราก็ยั่วให้เข้ากันเลยค่ะพี่น้องจ้าเป็นหยังคือจังบ่ใส่ตลอดเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้นหอมเฮาสิซ้ำโพดเนาะค่ะเนาะ เต็มโคกหม้อกอกหอมหอมค่ะพี่น้องจ้า หอมข้าวคั่ว นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซุปหน่อไม้อ่อนๆค่ะพี่น้องจ้าหอมหอมเดี๋ยวแม่น้องวุ้นจะให้ดูหน้าตา นี่ค่ะก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้เด้อโอ้เห็นบ่พี่น้อง กล่องก็ว่าโฟกัสนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะสำหรับซุปหน่อไม้เนาะค่ะเนาะไปจัดเรียงใส่จานใส่ถาดเสิร์ฟลุงป้าน้าอากันเลยค่ะพี่น้องจ้านี่ค่ะ ไปค่ะไปเรียงใส่ถาดเลยค่ะ นี่ค่ะแม่น้องวุ้นก็ได้จัดแต่งผักใส่ถาดเรียบร้อยเนาะค่ะค่ะเนาะผักของเฮาก็สิมีผักชีใบเลื่อยค่ะพี่น้องจ้าบักแตงใบบัวบกหรือว่าผักหนอกบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะถั่วผู้ผักแพ้วหมักแข้งหรือว่ามะเขือพวงค่ะพี่น้องจ้าแม่น้องวุ้นก็สิตักซุปหน่อไม้ใส่ถ้วยเสิร์ฟเลยเด้อค่ะพี่น้องจ้า มาค่ะตักเลยค่ะ นี่ เป็นจังไดพี่น้อง ไอ้ผักหลายๆแซ่บๆค่ะนี่ เต็มถ้วยเลยล่ะค่ะ หอมมากๆเลยค่ะพี่น้องจ้าหอมข้าวคั่วเนาะ นี่ค่ะ ต้องขวดเอาหมดๆพี่น้องมันแซ่บนี่ค่ะ <laughs> โอ้ยเสียงขวดโคกได้ยินไปแปดบ้านเลยค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับซุปหน่อไม้เนาะค่ะเนาะนี่ก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้หน่อไม้อ่อนดีดีค่ะพี่น้องจ๋าพร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วนะคะสำหรับเมนูมื้อนี้ของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะซุปหน่อไม้มะเขือพวงผักแพรวไอ้ถั่วพูผักหนอกไอ้ ใบไอ้ ผักชีใบเลื่อยหมักแตงอ่อนๆแซ่บๆค่ะพี่น้องจ๋าพร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วค่ะไปค่ะไปกินข้าวนำกันเลยจ้า กินกับข้าวเหนียวห่อนๆสองกองใหญ่ๆค่ะพี่น้องจ๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า จ้าพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้ของแม่น้องวุ้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับซุปหน่อไม้ค่ะพี่น้องจ้าซุปหน่อไม้อ่อนๆผักมาเป็นสวนเลยค่ะพี่น้องจ้าแซ่บแซ่บเด้อค่ะเด้อแวะเข้ามาชิมมาชมมาให้กำลังใจมา คอมเมนต์ใต้คลิปแนะนำเมนูได้เหมือนเดิมเด้อค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้ซุปหน่อไม้ข้าวเหนียวฮ้อนๆสองกองง่ายๆพร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วเนาะค่ะเนาะยังไงก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อแวะเข้ามาเยี่ยมมาให้กำลังใจแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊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 งกดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าไล่นาค่ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบาย